นะครับมาชมเกมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ชายคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างสีเขียวพบสีแดง สีเขียวตบมาโอ้ลงสวยงามเลยทีเดียว เอาละครับสีเขียวเสิร์ฟไม่ข้าม เอา สีแดงเสิร์ฟบ้างนะครับพี่ชิดโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้สูงสวยงามเอากลับมาแล้วชิดมาโอ้ชิดโอ้กูรับแทนไม่ทัน <laughs> ในเซตที่2ครับสีเขียวยังนำอยู่นะครับ3 คะแนน3-1สีเขียวเสิร์ฟครับ สีเขียวเสิร์ฟมาให้พี่ชิดรับโอ้โหไปโบกี้โอ้โหไปต่อ ตบมาออกหลังจ้อย พี่ออฟเสิร์ฟข้ามไปให้ สมานหงสา ฟันศอก ก็คือบอศอกรับโหลดให้มันแล้วไป3-3นี่ เป็นเทคนิคของ พี่เบนซ์ครับโอ้โหกินแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้กำลังครับ4 ประตู4-3ครับ นี่กินแบบง่ายๆเลยพี่ออฟหากินเก่งมาก ไปหน้าพี่หมานนั่นแหละ พี่หมานเรื่อง กีฬามือเขาไม่เก่งเท่าไหร่ ถ้ากีฬาขาเนี่ยเป็นของเขาแหละ โอ้ยน่า จะเซตไปก็พอ เอาใจเย็นใจเย็นพี่เบนซ์ พี่เวียเสิร์ฟมาเอารับแม็ก นั่นนี่กีฬาเอ้ยเอาทำไม หมอเบียม งง5-5ครับ สีเขียวเสิร์ฟ นี่ ตบนี่ โอ้โหสุดยอดครับ พี่เบนซ์ครับตอนนี้6-5มาดูพี่โบกี้บ้างเสิร์ฟลูกนี้มานี่นะมานี่เอา โบกี้หาที่เสิร์ฟเหมาะๆแล้วเสิร์ฟข้ามไปให้พี่หมัน ถ้าเรื่อง ใช้มือนี่พี่หมานจัดไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> ไปหาพี่หมานอีกครับ ไปหาหมานเลยเอาไปทำบุญพระสูก็ได้อุดเท่านั้นออกนี่ โบกี้คือคักแถวะ ป้าโถ โมเมนเก่งแต่สนุกเกอร์ได้ดิวอลเลย์บอลกับเก่งคือกันได้ดินี่ ตะกร้อกับเก่งคือกัน ไปเบนนั่นแหละนั่นแหละแจ๋วแล้วโอ้ แน่พี่หนึ่งนี่สุดยอดมากเลย โอ้แน่สุดยอดจริงๆ 9-5แล้ว อ้าวเบิดแห้ง เบิดแห้งเลย โบกี้อ้าวพี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง พี่หนึ่งว่าจังใด พี่หนึ่งเซิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห เอาละ11อะ10 10-6ไป พี่บีมบีมบีมโอ้ยบีมนี่มัน วิ่งเข้าไปทำไมบีม มาแล้วออกหลังไป 11-6โอ้โอ้โอ้เกือบโอ้ <laughs> 12-6พี่เบนซ์เสิร์ฟข้ามไปสวยงามเลยทีเดียว ได้แต้มครับ 13-6 1นี่
หนึ่งอันสีได้ชนะ
สีเขียว
สีเขียวบอกเซตแรก
เซตแรกสีเขียวชนะครับ เซตที่สองนี่สีแดงจะต้อง ชนะให้ได้ บีมอ้าวถอยบีมออกนั่นดีมากโอ้ย <laughs> คือบอลแลบเนี่ย7 8เท่าไหร่เนาะ15-7มาดูพี่แม็ก เสิร์ฟลูกนี้ไปสวยงามหยอดกินเบาๆออกจ้อย 16-7เสิร์ฟเบาๆออกโอ้โบกี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ยตาย เอ้ย 8-16รับถอยมาอีกยิ้มถอยมาอีก ไม่ออกไม่ออก โอ้พี่หมันโอ้มีดีเหมือนกันตัวนี้ โอ้ หมวนหางสิลูก 10-16อ้าวสีเขียวไล่มาแล้วครับไปแม็ก เบน น็อตโอ้แม็ก โอ้ เอาหวานมาได้แล้ว โอ้เบนนี่น่าจะก่อไง 11-16 โอ้พี่หมานี่กินเรียบเลยตัวเดียว แม็ก นักตะกร้อ โอ้โบกี้วัฒมาโบกี้เอาอีก โอ้อันเดอร์ก็ได้เอาแม็กซิดแม็กใส่เขา โอ้หัวดีเนาะ เอาสมานคือเก่งแถบวิม ออกไป ยังไม่ออกว้าย โอ้ เอาคือบอลรับด้วยนะหนึ่งว้าย อันหนึ่งนี่มันดอกดีเว้ย13-16พี่ปุ๊กเขาเสร็จแล้วพี่จะถามอะไร โอ้ย เอา รับให้แน่น่ะนะ ยังไปได้แน่ ห้วยหมานี่คือเอา เสียบแต้มลวดเลย เอา ลวดเลย อย่าแย่งกันสิล่ะ